คุยเพลินเมืองไทย
วันนี้จะพูดถึงเปลือกมังคุดไม่เอาลูกนะ ลูกเขาบอกเป็นผลไม้อันนี้เปลือก
<laughs>
คือ
เป็นสมุนไพรจริงไหมฮะ
ลูก ลูกนั้นมันอยู่ในท้องเรียบร้อยกินเข้าไปในท้องแล้ว
คือก่อนจะพูดว่าขอเข้าไปถึงทั้งผลเลยแล้วกันของมังคุดเนี่ยถ้าเราสังเกตคืออันนี้คือการอยู่กับเขาหรือเราไม่อยู่เราซื้อที่ตลาดมารับทานเนี่ย
ค่ะ
เราก็สังเกตได้ซื้อมาถ้าว่าเราขาดการสังเกตไปแล้วเราก็จะไม่รู้อะไรเลยก็เพียงแต่ว่าซื้อมาแล้วมารู้
อืม
กินไป
รสชาติก็เท่านั้นเองรู้อย่างเดียวว่าเสียสตังค์ซื้อแล้วก็เพื่อเอามาบริโภคแต่เมื่อเราสังเกตว่าผลนึงหยิบขึ้นมาดูเนี่ยเราจะเห็นขั้วเขา
อืม อ่ะคั่ว
ผลไม้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีขั้ว
ครับ
คั่วนี่ไอ้ตรงกุตุ่มนั่นป่ะ
ขั้วจะมีเขียวๆตั้งขึ้นมาเนี่ย
เดขึ้นมานิดนึง
แล้วก็มีขั้วใบ
แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า
หนาหนา
ใบเลี้ยงเนี่ยกลีบเลี้ยงเนี่ย
ใบเลี้ยงใบเลี้ยง
กลีบเลี้ยง
เขายังอยู่ติดกับลูกมังคุดเนี่ยตั้งแต่เป็นดอก
อื
อ๋อเหรอฮะ
ม
เราสังเกตดู
จนกระทั่งเป็นผล
ผลไม้ทั้งทุกอย่างในโลกเนี่ยไม่มีใบเลี้ยงไม่มีอะไรเลย
ใบเลี้ยงหายหมดแล้ว
มะม่วงก็มีช่อก็ตัดออกหมดเพราะมันมียางมีอะไรพวกนี้แต่คุณเนี่ยเขาอยู่และคุณดูดิลูกเขาตั้งแต่เขียวเหมือนกับลูกอินจันเนี่ย
อืมอืมอืมอินจัน
เขียวนวลๆแล้วก็มาเขียวเข้มๆขึ้นมาหน่อยแล้วก็มาเข้าสายเลือดออกเป็นขาวเขา
เอามาเมื่อ
อืม
แปลกไหมจากเขียวมาแล้วมันเป็นขาวก่อน
ขาวก่อนนะ
ขาวแล้วก็เรียกเข้าสายเลือดจะมีเหมือนเลือดเส้นเลือดคน
อ๋อ
อยู่ที่ผิวเขาเนี่ยที่เปลือกเขาเนี่ย
ครับครับ
ก็เรียกเข้าสายเลือดละตรงเนี้ย
ครับ
ก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูตรงนี้กินที่อร่อยที่สุด
อ๋อเป็นสีชมพ
หมายถึงตัวเนื้อมัน
ตัวเนื้อมันอร่อยที่สุด
ตอนเป็นสีชมูพูอร่อย อ้าวมันไม่อ่อนนะ
มันจะกรอบกรอบมันยีรสเปรี้ยวมากไม่อ่อนมังคุดถ้าเบอร์อ่อนคือยังไม่เข้าสายเลือด
อ่า
ถ้าเข้าสายเลือดแล้วเปลี่ยนเป็น
อ๋อ
อ่า
สีชมพูเนี่ยที่สุด
ครับครับโอ้โห
เหรอ
ทานไปเนี่ยกรอบนุ่มหวานอมเปรี้ยวมาก
อืม
ครับครับ
แล้วก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปม่วงอ่อนชมพูจากชมพูเป็นม่วงอ่อนม่วงอ่อนไปจน
แล้วเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้น
ม่วงเข้มแต่คุณสังเกตดูตรงช่อเขากับตัวไอ้กลีบเลี้ยงใบเลี้ยงเนี่ยเขียว
ตลอดกาล
ตลอด เหรอ
นี่คืออายุวัฒนะ
อืม
อ๋อ
นี่คืออายุวัฒนะของ
เหรอ
อ๋อ
ผลไม้เพราะฉะนั้นถึงนำเปลือกมาเป็นสมุนไพรที่ว่า
ทำครีม
คุณเอาไปตากแล้วเอามาต้มน้ำหรือเอาสดที่ไปเกิดมีเลือดไหลต้มน้ำปั๊บเอาน้ำมาล้างแผลเหมือนกับน้ำยาล้างแผลทำความสะอาดเลย
ได้มะได้มะ
อ๋
อ๋อเหรอ
ไอ้เรื่องที่ไปทำเครื่องสำอางนี่มันมีมากมายมหาศาลคือประโยชน์แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงเราจะพูดถึงสมุนไพรสมุนไพรคือเอามารักษาชำระแผลเนี่ย
อ ครับ ครับ ครับ
โอ้แล้วแผลเกิดมันเป็นแผลสดอ่ะ
ครับ
นี่ไงก็แผลสดนี่ไงก็ต้มมาเอาน้ำเนี่ยมาล้างเลยมาเช็ดเลยตำก็ได้เอามาโปะเลย
ไม่เป็นไรเนาะเออ เหรอ
แล้วก็พัฒนาไปจนถึงขั้น
อืม
ไปสกัดแล้วก็เอาเยื่อมาทำเครื่องกรองแอร์เนี่ยเพื่อดักฆ่าเชื้อไร
ครับ
โอ้
แบคทีเรียต่างๆมันฆ่าเชื้อให้เสร็จ
โอ้สารพัดประโยชน์
มังคุดเป็นไม้มหัศจรรย์มีอยู่ในโลกนี้ซึ่งมี200กว่าประเทศนี้ปลูกได้4ประเทศ
โอ้ไทย
คือ ไทย
เอาไล่มาจากทางเหนือก่อนเวียดนาม
เวียดนาม
เวียดนามปลูกได้
ไทย
ไทยปลูกได้
ไทย
มาเลเซีย
มาเลเซีย
มาเลเซียปลูกได้
อินโดนีเซีย
อ๋อก็ตะเข็บบ้านเรา
อ๋อลาวไม่ได้ลาว
ขนาดคุณลาวคุณพม่าคุณเมียนมาคุณ
แถวแถวบ้านเรา
เออ
เขมรกัมพูชาต้อง
ปลูกไม่ได้
ซื้อจากเราส่งไปนำเข้าหรือแม้กระทั่งเวียดนามต้องนำเข้าจากเราเพราะไม่พอ
เออ เออ
ปลูกได้
อ๋อ
เออ
บางแห่งนิดหน่อยเท่านั้นเองเพราะอย่างที่บอกว่าหนาวอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับ
ไปดานนังไปฮานอยอะไรพวกนี้หนาวก็ไม่ได้
อืมอืมอืม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องนำเข้าจากเราแล้วก็จะมีคนมาซื้อแล้วก็ส่งไปเข้าเลยมังคุดเป็น
อืม
สมุนไพรเย็นเป็นยาเย็นเพื่อนผมที่เบอร์ลินที่ประเทศเยอรมนีเนี่ย เขาดื่มชาเปลือกมังคุด
เป็นฝรั่งใช่ไหมฮะฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่ง
เออ
เขาก็ใช้มังคุดเนี่ยไปแห้ง
มหัศจรรย์
แล้วไปฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อเสร็จเขาก็มาป่
ครับ
นแล้วก็ใส่เป็นซองแบบชาที่เราชักอย่างเงี้ยแล้วก็เทน้ำแต่ข้อควรระวังผมพูดไปเมื่อกี้แล้วว่าเป็นยาเย็น
อ๋อ ชาใส่ถุง ยาเย็นยาเย็น
พอยาเย็นห้ามกินติดต่อกันอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์เพราะทำให้ระบบหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน
ทำไมอ่ะ
เย็นแล้ว
มัน
หมด
ร่างกายจะเย็น
หมดแรงหมดแรง
เหรอ
หมดแรง
หมดแรงหมดแรง
ทำให้หัวใจวายตายได้กระทันหัน
ใช่ใช่ใช่
เหรอ
แต่ประโยชน์มีเพราะนั้นอาทิตย์หนึ่งแล้วหยุด
อืม
ทุกอย่างในโลกนี้
อ่ากินอะไรกันทุกวี่ทุกวันเออ
ทุกอย่างในโลกนี้แม้กระทั่งยาวิทยาศาสตร์ก็ไม่ให้คุณกินแบบต่อเนื่องกันไปนานๆไม่ได้หยุดแล้วเปลี่ยนไปดู VTR
เอา VTR
ไปดู
มังคุดนอกจากจะทานอร่อยแล้วเนี่ย พบว่าเปลือกมังคุดนะเปลือกมังคุดแข็งๆที่เราทิ้งตลอดเนี่ยในมุมของแผนไทยเนี่ยนะคะเอาเปลือกมังคุดมาตากแห้งเก็บเอาไว้นะให้แห้งนะคะไม่งั้นขึ้นรานะคะแล้วก็เก็บใส่ขวดไว้เวลาที่เราท้องเสียเราก็เอาเปลือกมังคุดแห้งน่ะ มาย่างให้กรอบหน่อยแล้วก็มาฝนกับน้ำหรือน้ำปูนใสก็ให้เป็นยาเปียกแล้วเราก็ใช้ยาเปียกนั่นน่ะทานจากการวิจัยยืนยันได้นะคะว่าแซนโทนจากเปลือกมังคุดเนี่ยสามารถจะฆ่าเชื้อที่ทำให้เราท้องเสีย นอกจากการฆ่าเชื้อแล้วเนี่ยยังพบว่ามังคุดเนี่ยมีสารโพลีแซคคาไรด์นะคะมีแซนโทนหลายชนิดซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากกลุ่มนี้เป็นยาฝาดสมานสามารถที่จะฆ่าเชื้อรวมทั้งทำลายโปรตีนหนองทั้งหลายนั้นออกไปด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาไทยที่เราใช้มังคุดอยู่เรื่อยๆอยู่เสมอๆค่ะ
โอ้เขาฆ่าเชื้อแบคทีเรียในท้องลำไส้
ผมเรียน ถูกฮะ คุณเมื่อวันก่อนเราเรียนเชิญอาจารย์หมอมา
คุยเรื่องยาฝรั่ง
เราไปถามเรื่องยาล
โมติว
มหมุนติ้ว
โลโมติว
เรามาติด
ลมหมุนติ้ว
โลโมติว
ที่จะติดไป
ซึ่งเลิกขายไปแล้ว
ก็ไม่ให้ ทีนี้ ก็เนี่ยดีที่สุดเลย
ทำอีกทีที่เขาเอาเปลือกมังคุดไปตากให้แห้งใช่ไหมเมื่อกี้อาจารย์ว่า
ทุกอย่างต้องมาตากแห้งหมด พอตาก
ล้างให้สะอาดตากให้แห้งแล้ว
ล้างให้แล้วตากแห้งแล้วก็ให้แห้งแล้วเพื่อจะฆ่าเชื้อแล้วเก็บไว้ในขวดโหล
ฮะ
ที่ไม่มีอากาศเข้าได้ยิ่งดี
ใส่ตู้เย็นได้ไหม
ตู้เย็นไม่ดี
หรอ
อะไรที่ตากแห้งไม่เข้าตู้เย็นพอออกมามันจะมีไอน้ำ
มันมีเชื้อรา
ชื้น
อยู่แล้วมันจะทำให้เกิดกระบวนการเชื้อราเต็มไปหมด
อ๋อ เชื้อราอ่า
ชื้น
ตากไว้ข้างนอกนี่แหละอุณหภูมิธรรมดาไม่ต้องแอร์ด้วยซ้ำ
อ่าอ่า
ให้มันแห้งอยู่งั้นอ่ะแล้วเวลาเราเกิดท้องเสียหรืออะไรมาเนี่ยเราก็มาป่นก็
ต้องกินอย่างนี้มั่งเนาะเราเจอแต่ยาฝรั่ง
อันนี้ชะงัดเลย อันนี้ชะงัดเลยกินไปเนี่ยผมว่า3 วันเลยล่ะเดี๋ยวคุณต้องมากินยาถ่ายอีกอะ
ต้องเอาไม้แคะเลยนะ
ต้องคุณเพราะอย่าดื่มมาก
อย่าดื่มมาก
อย่าดื่มมากอย่าดื่มมาก
อย่าไปว่ากลัวเดี๋ยวท้องเสียต้องไปนู่นไปนี่โอ้โหซัดก็ไปใหญ่เลย
เออยุ่งเลย
ทีเนี้ย <laughs> ไม่แค่เลยดูแล้วฟังแล้วน่าเกลียดมากเลย
เออไม้แคะเลยตอนนี้
อย่าไปอาจารย์ถึงอย่างนั้นแล้วก็อย่าดื่มมากนะครับทีนี้จะบอกเพิ่มเติมอีกนิดนึงสมัยนี้เขาไม่ทิ้งเปลือกกันแล้ว
อย่าดื่มมาก เขาเก็บเปลือกไว้ทำยา
อ๋อ
ผมทำน้ำมังคุดขายเนี่ย
เออพี่หนิงทำนี่มีคนเอามาให้ตะกินอร่อย
คนมาขอซื้ อเปลือกสดๆไปเลย มันจะแพงกว่าลูกมังคุดตอนที่มันถูกๆอีก
โล
อ
เปลือกมันแพงกว่า
ืม
เพราะมันเสียค่าแรงในการทำเปลือกไม่มีใคร เขาขายเปลือกกัน
ก็เป็นเรื่องราวของเปลือกมังคุดนะคะซึ่งมีประโยชน์มากมายทั้งน้ำทั้งเนื้อเมื่อกี้ฟังหมอหนิงอธิบายไปเรียบร้อยแล้วทั้งอาจารย์ด้วยนะขอบพระคุณมากเลย
คุยเพลินเมืองไทย